ขอสรรพคุณหลวงพ่อเปิ่นค่ะ ถ้าใครมีติดไปนะ
เออถูกหวยถูกหวยป่ะ
โอ้
ขนาดหลวงพ่อ
การหลวงพ่อยังไม่ถูกเลยฮะอย่าพูดเรื่องเรื่องหวยฮะ ซาร่ายืนหนึ่งอีกแล้วอจด
โอ้ยอาจารย์สวัสดีค่ะอาจารย์เด็ด
อืมเสียงทอง
สวัสดีค่ะอาจารย์เด่นขอขอตั้งหน่อยค่ะ
เออ
จนอายเป็นโรคซึมเหล้าขาดเหล้าแล้วมันสิเหงาเหงาแล้วเดี๋ยวมันสิเศร้า
เอฟ ซี ค่ะ
นี่
สาเหตุก็เป็นย้อนเจ้า
แต่พี่แป้งไหม
พี่เพลิน
ตอนนี้น้องแป้งก็ถ่ายเสร็จแล้วนะฮะ
ขอไป
น้องแป้งถ่ายเสร็จแล้วนะเชิญน้องแป้งฮะเชิญน้องแป้งเชิญน้องแป้งเฮ้ยเจสลาเขามี
นะ
นี่
บัง
สวัสดีค่ะ
เลยค่ะ
เอฟ ซี พี่เพลิร์น
โอ้โหน่ารักจัง
พี่เพลิร์นหล่อขึ้นมากเลยทุกคน
เห็นไหมเนี่ยเนี่ย
อะไรหรอ
ใครมีใครมีเหรียญเนี่ยเนี่ยก็จะแบบประมาณนี้แหละ
ไหนพี่เพลิร์นขายอะไรเนี่ยดูสิ
หายใจ
ไม่ได้ขายแจก
ดูขายของอยู่
แจก
จะได้ช่วย อ๋อ นี่ทุกคนนี่น่ารักมากเลยนะคะ
เนี่ย
น่ารักกับตัวจริงไหมคะ
แต่ว่า
แต่ว่าสู้น้องแป้งล่ำไม่ได้หรอก
เออ
น้องแป้งล่ำน่ารักกว่าเออ
เออ น่าหรอ พี่เพลิร์น น่ากลัวมาก
เอ้ย อุ้ยพี่ฝน
โอ๊ย สนุกแล้วหนูพี่เพิร์น
คนละเสียง คนละเสียงเหรอ
พี่เพลิร์น
เอ้ยโอ้ย
เออ
ทุกคนออกไปให้หมด
พี่เพลิร์นเขาพี่เพลิร์นเขาเป็นเกาหลีเกาใจนะเดี๋ยวนี้
เออขอขอสักเพลงคู่กันได้ไหมคะนี่
ว่ามา
เพลงอะไรฮะเพลงอะไรฮะ
เมื่อกี้เลยนะโลกซึมเศร้าได้ไหมพี่แป้ง
ได้อยู่
หรือรำคาญ
รำคาญก็บอกกันเด้อรำคาญพี่เพลิร์น
รำคาญพี่ฝนเนี่ย
อุ๊ยรำคาญพี่ฝน
กลัวมาก
แรง
น้องแป้งวันนี้มาอัดเพลงพิเศษใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ถ่าย เอ็ม วี พิเศษ
ใช่แล้ว
ปล่อยวันไหนครับ
ไม่รู้เลย
ชื่อเพลงอะไรครับ
ชื่อเพลงคิดถึง
คิดถึงของใครครับ
ของพี่ปามี่แล้วก็เอามาทำใหม่
โอ้โห โอ้โห
พี่ร้องเพลงอะไร
ผมร้องเพลงอะไรนะ
เพลงพี่ใหม่ไทยอะไรสักอย่างเมื่อกี้
เหนื่อยจังอยากฟัง
เหนื่อยจังอยากฟังเสียงฮะ
เออเป็นเพลงหรือบ่นอยู่
โปรดรับไว้ในความคิดฮอดเคลียอ้อมกอดฮักเติมอุ่นไอ
พี่มันมันดูสวยไปเนาะในเนี้ย
อ้าว
เหมือนไม่ใช่หน้าจริงเราเลยอะ
บักหนึ่งมาอย่างนึง อันนี้คือหนึ่งที่เล่นโดนเขาอัดอยู่ทั้งเรื่องอ่ะ
ใครหรอ ใครอะ
ไอ้หนึ่งอ่ะไอ้หนึ่งอ่ะไอ้น้องหนึ่งอ่ะเล่นละครเป็นไอ้มีบุญอ่ะแต่มันจะไม่มีบุญ
เล่นละครเหรอ
อ๋อมีบุญ
แล้วช่วงนี้
อืม
ช่วงนี้มันเริ่มจะไม่มีบุญแล้ว
มีบุญ
อ่ะน้องแป้งก็เล่นละครนะช่องวัน
เฮ้ย
อืมเหมือนกันนะ
แป้ง เรื่องเลยเรื่องเลย
อืม
ฝากละครเรื่องไม้ม่วนป่วนรักด้วยนะคะ เร็วๆนี้ทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะคะ
อืม
ใช่ต่อต่อจากต่อจากละครของพี่เพิร์ล
ต้องดูแล้วแหละ อืมพี่อยากดูจัง
ดูอะไร
อยากดูละคร
ดูอะไร โอ้ยฟันขาวมากเลยอ่ะใช้แช่ในฟันอะไรคะ
ใช้ยาสีฟัน
ดาลี่
ดาลี่
ฟันขาวมากเลย
เฮ้ยพี่ป๊อตก็มาไอ้บึกหนึ่งก็มาพี่ป๊อตมันโคตรเท่อะไอ้หนึ่งก็เท่นะ
พี่เพิร์นก็เท่เหมือนกัน
เฮ้ย ทุกคนออกไปจากห้องให้หมด ทุกคนออกไปจากห้องให้หมด
พี่เพิร์นอ่ะเป็นคนน่ากลัวคน
ก็
น้องกลัวแล้วล่ะ
สวัสดีหนูเป็นแฟนคลับ ช่องเจ็ดนะคะ
อะไรนะ
ฟังเพลง
ไปฟังช่องเจ็ดหรอคืออะไร
ของพี่ทั้งสอง
อ่า
ฟังเพลงของพี่ทั้งสองหน้าเลยค่ะ
ทั้งสอง
ทั้งสองคนหรือเปล่า
จริงๆสองคนนี้ก็ร้องเพลงด้วยกันนะ
อืม
แฟนจ๋า
เพลงอะไร
ใช่
โอ้ นั่นใช่ไปแล้วเป็นเพลงที่เรา featuring กันเนาะพี่เพิร์นเนาะ
ดีเหรอ
ใช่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 
เอาเต้นหน่อยดิแฟนจ้า
ผมจำไม่ได้แล้วนะท่าเต้นอ่ะ
จ้าชนะ
แต่แป้งแป้งเขาเต้นเก่งอยู่แล้ว
แรปด้วยนะ
อ่า
แรปแม่แรปเนี่ยนี่ก็แรป
แป้งเรียนเรียนเต้นใช่เหรอ
ใช่
อืมเก่ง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 
แป้งแรปดิ
ผีไม่ต้องมาอาลีอ่างซึ่งเราความอ่างซึ่งอ่างลิงถ้าดักกันจริงก็ได้ให้มันชัดๆอิตาผี
ลำเพลิน
เออ
จำได้ไหมท่อนเราท่อนอะไร
โอ้
เราเราอ่ะ
ท่อนเราท่อนอะไร
ผมจะพูดยังยากเลยตอนนี้
ทำไมอ่ะพี่เพิร์นไปทำอะไรมา
อะไรนะ
ทำไมพูดยากไปผ่าฟันคุดมาหรอ
โอ้ยพี่ผ่าตั้งแต่เด็กแล้ววันพุธอ่ะ
ไม่ผ่าก็พูดยากเลย
อ๋อเหรอ
อืมพูดไม่ค่อยซัด
จ้ะ
ใช่พูดไม่ค่อยซัด
เออเขาเป็นเน็ตไอดอลท่านหนึ่งเนาะแบบ
พูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจ
เออ
เข้ามา
พูดอะไรเป็นเพลงได้หมดเลยปะ
อืม
เพลินเอาปะ
ไม่ไม่เอา
เป็น
มันยาก
นี่พี่เพิร์นอ่านมีคอมเมนต์ของแฟนคลับพี่เพิร์นด้วยดิน้องเบลมานะ
เก่ง
น้องเบลมา
มีคนบอก
เมื่อเช้าพี่เจอน้องเบลแล้ว
ไหน
อยู่ไหน
ใกล้ละใกล้ฝั่ง
กลับไปแล้วน้องเบลกลับไปแล้ว
น้องเบลกลับแล้วเหรอ
ใช่แม่พวกเราอยู่ทีมเดียวกันทั้งสามคนเลย
น้องเบลรีบ
บางคนอาจจะไม่รู้ว่าพวกเราอยู่ทีมเดียวกันเนาะ
แป้งแป้งก็ช่วงนี้ซิงเกิลเป็นไงบ้างออกมาหรือยังครับ
กำลังกำลังเป็นตัว
ยังกำลังทำ
กำลังทำเลยนะครับตอนนี้
กำลังทำอัลบั้มอยู่นะคะ
เสื้อรับปั๊มว่า
ลาตีราติน
ต้องมีเต้นแล้วล่ะเพื่อนบอก
แต่ว่าพอหนูเต้นปุ๊บก็เลยกลายเป็นลาตีลาตาย
ตึงตึงตึง ตึงตึง
เดี๋ยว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 
ลาตีลาก่อน
เออ
ลาตี
บายบาย
ลาแล้ว
แต่แป้งก็เต้นเก่งนะ
นี่
เดี๋ยวเราพี่ลำเพลิน
เคยเห็นเหรอเคยเห็นน้องเต้นเหรอ
พี่ลำเพลินจะเต้นให้ด้วยไหม
เออ
โอ้ยให้ผมเดินก็
ให้ตรงก่อน
ไม่ตรงจังหวะเลย
ผมเดินตรงก่อน
โอ้ยยังไม่เคยเห็นซิงเกิลพี่เพิร์นเต้นบ้างเลยอยากเคยเห็น
เออ มีนะเดี๋ยวพี่เอาให้ดู
จริงเหรอ
อย่าเลย
เออ
หอมแก้มไงหอม
เฮ้ยคริสต์มาส
ไม่ใช่
แก้ม
เลย
รีมิกซ์อันนั้นน่ะมีกันได้อะ
จริงเหรอ
คริสต์มาสไงที่แต่ง
อีสานบอยอันนั้นน่ะอันแรก
ที่แต่งเป็นคริสต์มาสเอาไหม
พี่เจอพี่เพิร์นจะเต้นแล้วเป็นยังไงอ่ะ
เพลงอะไรนะ
โอ้ ยอย่า
อย่างนี้เดี๋ยวเอาให้ดู
อย่าเลยพี่แป้งได้เล่นละครไหมคะเขาถามอ่ะน้องเขาถาม
เล่นค่ะเดี๋ยวต่อจากเรื่องของพี่เพลิร์นนะคะ
เย่
ไม้ม่วนป่วนรักค่ะ
เย่มีใครบ้างคะนักแสดง
มีพี่กันพี่กันนภัทรป๋าเอกชัยศรีวิชัยแม่นกน้อย
โอ้โอ้ โอ้
พี่ข้าวทิพย์
โอ้พี่ข้าวทิพย์อีกแล้วเหรอ
ใช่ <laughs> พี่ข้าวทิพย์เป็น
เขา เขาผูกขาดเลยหรือเปล่าเนี่ย
เขาเป็นตัวตึงของช่องวัน
เออ
พี่ข้าวทิพย์ผูพี่ข้าวทิพย์ต่อเรื่องนี้เลย
ใช่
อืม
อืมได้อีกครับ
แล้วก็ใครอีกนะพี่หลิวอาจาริยา
อ๋อ
แล้วก็เป็นนายโยงแก๊งตลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ใช่
มีพี่ไหมเนี่ย
ใครเป็นตัวร้ายนะ
ผมไงผมไง
พี่หลิว พี่หลิวกับ
ผม
เรื่องนี้เรื่องน้อง
อ๋อเหรอคน
เขาไม่ได้ถามเรื่องเธอ
พี่หลิว
เออ
ตอนจบของของลำเพลินเป็นไงอ่ะ
spoil ได้ปะ
ลำเพลินตายเปล่า
ได้ ไม่ตาย
ลำเพลินตายไหม
พี่เพื่อนเป็นไรตายอ่ะ
ผมที่จริงแล้วผมเป็นเจ้าของบริษัท
อ๋อ
อืม
แต่ปลอมตัวมาเป็นคนยากจน
อ๋อ
อ๋อ จริงอ่ะ
อืม
อ๋อ
คนที่อยู่เบื้องหลังจริงๆคนที่ปล่อยเงินกู้จริงๆคือผม
อ๋อ
อ๋อ
กวิน แต่เราต้องลงมาตรวจสอบพื้นที่ว่าเออเขาใช้ชีวิตกันยังไงก็เลยปลอมตัวมาเป็นนักร้อง
อืม อ๋อ อื
เอ้ย
ม
ไม่น่าแล้วไม่เห็นทำอะไรเลยทั้งเรื่อง
ไม่ทำอะไรก็
เออ
แต่พี่เพร์ลเขาเล่นเป็นพี่เพร์ลมากเลยเนาะ
เออ
นักเลงเหรอ
โอ้ยวันนักเลงอ่ะถึงเขาตีอยู่เบิดเรื่อง
สุดสาวเข้าห้อง
อืม
อ๋อเรื่องนี้
ไม่มี
อะไรนะ
รีบเลยนะไม่มี
คอยตาม
ช่วยอย่างเดียวช่วยอย่างเดียว
น่ารักมาก
น่ารักน่า
คนฉุด
ช่วยเหลือน้องเบล
รักน่ารัก
อืม
เออ
ติดตามละครสุวรรณจ้าขอบคุณนะครับผม ขอบคุณมากครับที่ติดตามกัน
จบเมื่อไหร่จ๊ะพี่เพร์ล
พี่ยัง ถ่ายยังไม่เสร็จเลย
เปล่า
จบเมื่อไหร่
ถามเฉยๆว่าจบเมื่อไหร่
ละครแป้งก็จะได้อ่อนแล้วดี
แป้งอยากให้จบได้ไหม
เปล่าไม่ใช่หมายถึงว่าของพี่จบเมื่อไหร่หนูจะได้รู้คิวของหนูไง
อืม แป้งเล่นเป็นอะไรอ่ะ
ถ้า หนูเล่นเป็นเอ่อ
อันนี้อะไรนะเติมสุขสตูดิโอ
ก็ไม่กึ่งก็ไม่กึ่งเลวกึ่งดีอะแต่แบบเหมือน
คนเทาๆ
ไม่เป็นโก๊ะโก๊ะมากกว่า
โจโจ๊กโจโจ๊ก
โจ๊กโจ๊กอะ
พี่เนี่ยเล่นเป็นเจ้าพ่อเรื่องเนี้ย
อีกแล้วเหรอ
เจ้าพ่อเลยเหรอ
เออ
เมื่อกี้มันเจ้าของบริษัท
แต่เรื่องเรื่องต่อไปที่หนูจะได้เล่นน่ะต่อจากไม้ม่วนน่ะ
นี่เขามีเรื่องสองอะนะ
โอ
เหมือนจะเรียบ้ร้อยหน่อย แต่มันจะเป็น feel สองสี่เก้าเก้าอ่ะพี่
พศสองสี่เก้าเก้าพศสองสี่เก้าเก้า
ใช่ สองสี่เก้าเก้ามันหมายถึงแบบความวินเทจต่างหากเถอะเธอ
สุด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  สุดสุดเลย
พี่ก็สุดเหมือนกันแหละ
อืม
เรื่องอะไรล่ะ
เรื่องอะไร
สุด สุดที่ไม่ได้หมายถึงเรื่องการเล่นละครนะ
อ๋อ แป้ง
นะ แย่หรอ
ใครอยากดูตอนเพลินเต้น
ไหน ดูดิว่าพี่ จะดูซิว่าพี่พลจะเต้นลูกล่าง
เห็นไหมอ่ะมันจะเห็นไหม
โอ้ยอย่าไปให้เพิ่นเบิ่งเถินอันนี้อย่าเรียกเต้นเถอะดูบังคับอย่า
มาก ทุกคนไปหาดูใน YouTube ก็ได้นะคะมี
ไอ้พี่สามคนเลย
ไหนอะ ไหนดูสิ
โดนมั้งครับ โจอี้ไอ้โทรหาคือบ่หลับปะ
เอาโจอี้มาเหรอโจอี้เห็นพี่เพลินเต้นยัง
หนู หนูว่านะทีมเนี้ยเขาเหมือนชอบแกล้งศิลปินเนาะพี่ฝน้
เออเอ ย
เมื่อเมื่อเช้าหนูกับน้องเบลก็เพิ่งโดนไปอ่ะ
ถือบังคับเต้นเนาะ
ลง TikTok ปะ
มาแล้ว
ลง TikTok ไหม
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับ
ห้าร้อย
เดี๋ยวเจ๊ซาร่าเลี้ยงเอง
อ้าว
เอา
กำลังจะปรบมือเลย
เปลี่ยนเปลี่ยนชื่อคนเลี้ยงแล้วเหรอ
เห็นไอ้โทรมาว่าไงไอ้ไม่ธุระไม่ธุระ
อ่ะลำเพลิน
ผมมาถ่ายงานอ๋อ
บิน
บินกระเบล
เออ
อ๋อโจอี้ถ่ายงานนี่บ่โอเคไอ้ไอ้เดี๋ยวไอ้โทรหาจากหน่อยก่อนว่างๆเด้อเดี๋ยวโทรหาแรงๆเร็วๆนี้ครับ
ใครอ่ะ
โจอี้โจอี้พี่โจอี้
พี่โจอี้บอยเหรอ
พี่
ไม่ใช่
โจอี้
พี่
โจ
บัว
โจอี้พูดสิ
อี้พูด
สิ
อ๋อเป็น เอฟ ซี พี่โจอี้นะคะ
ว่างวะนี่ว่างวะนี่
วางเปล่าไออันเนี้ยเขาเรียกว่าคอคู่ได้เปล่า
โจอี้ถ่ายงานอยู่นะสิ
อ๋อ
แอดโด ได้แล้วเหรอเย้
คุณโจอี้เขาถ่ายงานอยู่ฮะตอนนี้
ใช่เนาะแป๊บเดียวเองเลยค่ะเธอ
โทรศัพท์ใครก่อน
มีลูกมีลูกทำความดี
นะ
ขอบคุณพี่ลำเพลินนะคะสำหรับน้
อ่ะสรุปผมตรงไหนนี่
นี่แหละ เออถ่ายพี่ฝนดูมา
มัดเหรอมันจะมัดครึ่งหัวเหรอ
อืม เอฟ ซี สาวเสือดำเฮ้ยโจอี้บอกว่าเป็น เอฟ ซี
ำสาวเสื้อดำ
สาวเสื้อดำอ่ะ
จริงเหรอพี่โจอี้
เสื้อเทาได้ไหม
เฮ้ยพี่ฝนอะไรอ่ะ
แย่งแย่งเหรอ
อ่าอ่า
แย่งน้องเหรอ
โอฮะโอฮะโอฮะโอ
โจอี้
อันนี้
ฮะโอฮะโอฮะโอ
ไม่
อ่า
แต่ก่อนก็พูดอย่างเงี้ย
อ่ะรับรับรับ AirDrop นี่ก่อน
แป้งบอกขัดจังหวะอีกแล้ว
ไหนอะแม่
เอาไม่ไปอ่ะ
ทำไมแม่ทำอย่างนี้อ่ะขัดจังหวะหนูเวอร์
ไม่ไปอ่ะ เดี๋ยวนะยังไม่ไปอ่ะ
สวัสดีไอ้ลำยองนะครับ
นี่นะถ้างั้นอย่างนี้นะมัดอย่างนี้นะ
ใช่นะ
อ่า
หนูกดรับแล้ว
มาเลย
อ่ะโอเค final นะ
สวัสดีพี่ลำยองนะฮะวันนี้ เห็นอยู่เห็นแล้วไปออกรายการใน
มาไหมคะ
รอ
รายการ
เย่เอ้า
อะไรสักอย่างเนี่ยเบิงอยู่เบิงแล้วจมให้คนอยู่
ไม่ถึงไวจัง โอ้โหมันไวขนาดนี้
ไปครบหรือเปล่า
นั่นน่ะดีเดี๋ยวลงไปดูก่อน
อย่างนี้
ยังไม่มาแม่
มัดหรือไม่มัด
เบิง พี่ลำยองจมให้คนอื่นอยู่
เยอะหรือเปล่า
อืมแต่ทำไมมันขึ้นว่าโหลดแล้ว
อืมประมาณนี้แหละ
ขนาดในของฉัน
ข้างๆมันไม่สั้นนะแม่นะ
ยังไม่มา
ดูด้วยค่ะดูข้างๆค่ะมันเป็นเป็ดค่ะข้างๆลูกเราอ่ะ
ยังไม่ใช่มาสามสี่รอบ
ข้างๆเขามันสั้นไง
เป็นพันเลยนะ
ไอ้ลำยอง ใครว่างก็เข้าไปดูนะครับก็พี่ลำยองก็
มันก็มาแล้วนะ
ไม่ร้องเพลงหรอกส่วนมากเลยจมให้แล้วคน
ดูโหลดไว
อืมดูแปลกๆเนาะ
นั่น
คนก็มีละครนะ
อุ้ยมาแล้วเว้ย
นั่นนั่น
มาสักกี่ลูกจะมาสักกี่ลูกกันเชียร์ อุ้ยทำไมเหมือนมาไม่ถึงพันเลยเนาะเอ้ยห้าร้อยเลยถูกปะ
ถึงถึงถึงสี่
อันนี้คืออะไรก่อน
มัดใช่ไหม
ลาลาลาลับกันไกลไกล
อันนี้ไม่ใช่พี่นะพี่ไม่ได้
พี่แอ
ไกล
ถ่าย
ล
แสนไกลห่างไกลผมเง่าแท้โอ้ย
ใครเป็นคนฟัง